Set up dive กันที่เลนล่าง
อืมไม่สนใจมิเนียนะกระโดดเข้ามาปุ๊บปับ one shot combo
จิ้มเข้าไปแบบจะจะเข้าไปเปิดนะผมว่าไม่จำเป็นต้องใช้
อืม
Wind Become Lightning เข้าก็ได้นะครับเอ้า
แบบหนึ่งฮะแต่นี่ครับไม่ต้องมีทำอะไร
พีเฟียนแดนเข้าไปซีเลเพชรดูสองตัวรับได้สองตัวตรงนี้ทีมเข้าไปซีเลเพชรหนึ่งทีคิวอีจะตายสุดท้ายผมตายลงไปแล้ว auto attack
เฮ้ย เฮ้ย โอ้สวย ชีวิตชีวิต เฮ้ย โดน solo queue แหละอุ้ยตรงนี้ฮะกดสวิงเข้ามาครับปาจะแรงไปหนึ่งจังหวะยังให้ลูลูต้องจ่ายแฟนออกไปแล้วนี่ฮะเดอะคัลลิ่งเวอร์ชันเคปลินฮะยิงไปสาม kill แต่ว่านี่ครับฝั่งด้านหมูบอยบาซอนนั่นเลยเซอร์ชูเคนเข้าไปตอนนี้เอเชฟเก็บ
อ้าวโดนล้อม
kill ไปได้ก่อนแล้วเดดมาร์กไปที่ทางด้านของอลิครับพยายามจะหมุนไปแล้วโดนคอนเดฟอัดคือไปแล้วเรียบร้อยเป็นบารินสังหารอลิสไปครับตรงนี้แต่เจสันยี่สิบเอ็ดต้องถอยออกมาแต่โดนยิงได้แล้วปับครับชิงมายิงฮะเก็บ kill ไปเป็น double kill ของเวนนะ
ครับผมจากไฟนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่ว่าไว้ว่าอาชาเนี่ยเวลาไปโผล่ตัวก่อนเขายิง
ครับ
damage ได้ทีละตัวนะครับ set up dive กันที่เลนล่าง
อืมไม่สนใจมิเนียนะกระโดดเข้ามาปุ๊บปับ one shot combo แล้วไปต่อเดดมาร์กมาที่จะข้างเซนแล้วเหมือนจะเสิร์ฟ kill ให้กับเวนไปอีกคนนึงฮะโอ้ เอา kill คนละหนึ่งครับทั้งกลางทั้งล่างฮะ
เยอะมากนะครับ ซี เอส ห่างกันสี่สิบ
ใช่ฮะ เอาแล้วนี่ฮะเล่นกันจังหวะนี้ครับผมกดไฟนอลเอามาคอนเดมติดคือไปสวยงามซิว่าโบปุ๊บปับแล้วเรียบร้อยครับจำเพจเวนไปต่อครับอีกหนึ่งครั้งแต่ว่ามีอาคารมาเติมแล้ว
โอ้
อาคารคิวได้แล้วนี่ฮะจังหวะชุบชีวิตมาแล้วจากโนเวฟอร์ยูครับพยายามที่จะแลนแล้วเสกไปหนึ่งทีอเล็กซ์ไล่ตามต่อปาวิจแรงไปกลับแต่ว่าลูกเหตุมันเบาครับอ้าวบูดไปดีฮะอันตีนี้
ชุบ ครับผม
โอ้
โอ้เมื่อกี้
เรียบร้อยครับ
แบบดุมากเลยนะคือแบบวิ่งไล่เขาเลยนะครับแล้วแบบว่า
ใช่ฮะ
ขนาดแบนใส่กลับมาหมดชุดแล้วยังไม่เก็บ
นี่ฮะไปต่อไปโดนเอาเออร์มาแล้วหูเรียบร้อยทีมฟรีแล้วไวก็เซฟขึ้นมาได้แต่ว่าใครสั่งคิดจริงมาเพื่อยื้อชีวิตได้แล้วสุดท้ายไม่รอดครับเป็น
โอ้
double kill ของเวนนะเทอร์เรตไดครับ ทู man dive ทู วี ทู และเป็น ทู kill กับทางด้านของเวนครับที่ในล่างอ่ะคือเขาอาศัยความที่เขามีเออร์เซอร์กิแต่ว่าข้างบนนะพาราดอยเข้ามาหาเกณฑ์แล้วโอ้โหเพื่อนจะตามทันหรือไม่คิวอีสบอกมาเร็วๆฮะสตันไปจากเวชวยาแต่เกวนยังสู้อยู่ในโดงอโลบิสมีลูลูมาไวโก้ให้แล้วค่าคือเป็นหนึ่งหนึ่งวีสามกลางวงขนาดนี้มีแต่คัลลิ่งโรชัดเกตินมาแต่สุดท้ายก็ตัวแตกไป
ลูลู โอ้
แล้วนี่ฮะโกอิงโรชุบชีวิตมาไปพร้อมกับลูลูไปฮะสอง kill ที่เลนบนครับตอนแรกมาหนึ่ง kill แล้วเหมือนว่าเซตไป solo kill ที่เลนล่างครับกับทางด้านของไฮซาไปอีกหนึ่ง kill ฮะแต่วันนี้ครับพลังบนพารานอยเข้าไปหาเกรนนะขออีกหนึ่งครั้งครับกด Unspeakable Horror ไปแต่ว่าโดนสวนกลับมาด้วยเวิร์ครับแล้วซิเป็นสแลชเข้ามามีเวนกดไฟนอลเอาเออมาแล้วยิงสองจึกสามจึกแต่ว่าคิวจะไม่ตายแล้วกลายเป็นนั่นสี่ห้าสี่หนึ่งสองที่เสียชีวิตไปแทนเซตเข้ามาจากข้างหลังครับแต่ปัญญาป๊อกป๊อกครับเก็บ
อ่าเว้น
kill ไปได้แล้วเดดมาบึ้มบับ combo หายไปหนึ่งคนนะแบรนด์กลายเป็นจะเริ่มจบไปแต่คิวแล้วชุบเพื่อนขึ้นมาสองคนจากโกอิงโรครับ
โอ้ชุบเพื่อนสองคน ใช่แล้วก็ชิวโบด้วยนะชิวโบไคสะ
ก็ ใช่ครับอืมแต่พารานอยบินมาหาเวนอย่างนี้เพราะว่าเวนไม่มีลูลูมีเทนกดออกมาพยายามจะขายแล้วคิวอีตายไปก่อนนะเป็นมิติ้งของเวนเวนพยายามจะยิงต่อแต่ว่าโดนอันติเมตล็อกหัวมาแล้วมารินแต่ไปเป็นชัดดาวอย่างนี้ชุบชีวิตเราขึ้นมาเล่นอย่างนี้แน่นอนแต่ข้างหน้าเอาไปไฟดูมากแยกเป็นสองไฟเอาไฟในเทอร์เรตก่อนแล้วกันนะตรงนี้ครับขันเดินนะต้องถอยออกมาแล้วยังไงต่ออาคารตัวแตกไปแล้วจากทางด้านเซต
โอ้ไป
เป็นเข้าไปเล่นหนึ่งจังหวะบีบให้ไอทีต้องถอยออกไปแล้วเทอร์เรตนี้แตกไปแน่นอนนะหมูบอยยังคงพุ่งเข้าใส่มาหยุดยั้งครับ สี่ วี สอง สี่ วี สาม ตรงนี้ฮะดันบ้านครับไม่ได้คนก็เอาบ้านครับเพื่อมีปรนชวับไปกันต่อครับเกียร์สามเทอร์เรตตามด้วยอินฮิบิเตอร์ครับจิ้ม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 จึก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 ไปฮะคัสไม่หยุดครับทางด้านของทันเดอร์ครับไปเอาเทอร์เรตเอ็กซันแล้วและพิโซหยัดจากทางด้านเอ่อทางเกตมาเพื่อเบรกจังหวะไว้แต่ดูเหมือนว่าก็แค่ซื้อเวลาไม่กี่วินาทีเพราะว่านี่ฮะเล่นไม่รู้รุ่นครับค่อยๆตายกันไปทีละคนสองคนสามคนแล้วแบรนด์ที่เกิดออกมาจะยังไงครับจะ save ชีวิตของพวกเขาได้แต่ว่าตรงนี้มันไม่ทันจริงๆครับเพราะว่าพลัง damage ที่ล้นเหลือของบูบอยก็เรียบร้อยปิดเกมไปครับเป็นหนึ่งต่อ เล่นตรงนี้เอาไปเล่นกลางขออภัยครับ ไดนาเข้าไปเล่นหนึ่งจังหวะบังคับจ่ายแปดดอกไปแต่เจสันยี่สิบเอ็ดลึกเกินไปจังหวะนี้แล้วกลายเป็น first blood ของทางด้านลิสตาครับแล้วยังไงต่อครับวีโก้กลายเป็นวีเอต้าและมาเล่นต่ออีกหนึ่งจังหวะวีเอต้ากลายเป็นวีเอน่าวีน่ายิงกลับไปสินเฉาเดินอ้อมลงมาแต่ว่าสินใจไม่เอามังกรเข้าข้างล่างแทนหรือเปล่าครับเพราะว่าตรงนี้ฮะมีการได้
ทำไมเขาอัพก่อนนะ
turret ไปแล้วแล้วจิ้มมาไม่โดนมารินเอาแล้วโนเวโฟยูกลายเป็นเหยื่อแทนแฟดออกมาจิ้มจึกจักตายไปฮะ
เอ้า
แล้วมีคนมาซ้อนครับ
ครับผม จิ้มเข้าไปแบบจะจะเข้าไปเปิดอะผมไม่ไม่จำเป็นต้องใช้
อืม
Wind Become Lightning เข้าก็ได้นะครับเอ้า
แบบหนึ่งฮะแต่นี่ครับไม่ต้องบีคัมไบรนิ่งฮะบีคัมลูเซียนนะแล้วเก็บคิวไปได้ฮะจากมารินครับแรมเพจแต่
นะครับผม
ที่น่าเป็นห่วงคือเรื่อง ซี เอส เนี่ยฮะในแต่ละเลนครับเล่นไม่รู้รุ่นครับค่อนข้างจะตามหลังหนักมากๆฮะ แล้วนี่ครับจ้าเอกกันกลางป่าฮะหนึ่งมีสองแต่คาสบอกหนึ่งมีหนึ่งลุมสองไม่เกี่ยงฮะบอกมาได้หมดแล้วนี่ฮะโบเกนวิงครั้งที่สามไอ้ครั้งที่สองไปครับสะบัดดาบใส่หน้าแดน่าครับแตกไปเลย
หุ้ย รีเวนตัวนี้นี่เดือดอยู่นะครับเนี่ย
ครับ
น่าจะ คุณอาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้ยตัวมันเล่นยากอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปจนถึงจุดหนึ่งจนช่ำแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เก่งมาก
ไปละ แต่แต่หนึ่งครับจุดนี้ครับสตาร์ทสุดเข้าไปในตอนนี้แล้วเดทันนี้ไปต้องถอยออกมามีที่น่าโดดล็อกเก็ตจำเข้ามาแต่ไอเดียประมาทไปหน่อยฮะโดนอีกไนท์แต่การเดียนพอขึ้นมาแล้วตายไปแต่หน้ามาตัวอยู่ในกลางรวบได้สวยครับเกตลูเชียนมาแลกกันไปแล้วโนเวโฟยูบอกเลยว่าพยายามจะฮึบสุดท้ายไว้และโนเวฟอร์มีครับตายไปก็ได้ครับแต่นี่ฮะมีคนลงมาเติมแล้วเป็นไลเว่นลงมาแล้วช็อตเดียวไปฮะแพนทิออนแตกไป
หุ้ย เข้าทำไมอ่ะเมื่อกี้จะคือเพื่อนไม่อยู่แล้วนะแล้วก็เข้าไปปาดคิวแล้วก็ออก
นี่ครับปาดบ้างครับสองวิ่งหนึ่งตรงนี้พยายามจะเล่นอยู่เวียโก้ยื้อเวลาให้วลาดิเมียร์มาฮิโอเพกแล้วมุดบ่อตามด้วยนี่ฮะมีแพนทิออนลงมาอีกหนึ่งคนแล้วเวียโก้กลายไปทางด้าน วี เอ เฉา วี เอ เฉาจิ้มจึกไปแพนทิออนลงมาบอกเลยว่าอ้าวแล้วกันโล่ผิดทางต่างหากโอ้โหเป็น double kill ให้กับวลาดิเมียร์ที่ mid
งานไดฟ์ต้องมา
ผมว่า ผมว่าเตะออกป้อมเอาจริงผมว่าเตะออกป้อมมาแล้วฮะมากด
มีแฟลชด้วยโอ้
ultimate มาบึบบับ combo โอ้โหทีน่าเราก็จะไปได้แต่ว่าคนซวยเป็นแพนทิออนครับแล้วจะไปต่อหรือไม่ฮะ แล้วโอ้โหในระหว่างนี้ครับข้างบนฮะอย่าบอกนะอู้เกือบไปฮะสองแต่ว่าถอยไปได้แต่ข้างข้างนี้ฮะอีกหนึ่งครั้งครับสกรีนพูวุฒมาแล้วกด
โอ้ยโอ้โห
Rocket Belt มาพยายามจะร่วมอยู่แต่ขัดไว้ได้แต่ตัดภาพไปที่ข้างล่างครับ
เฮ้ย
พยายามปอกปอกเก็บคิวไปแล้วตรงข้างล่างฮะเทเรตได้ไปขนาดนี้ครับมารินต้องถอยออกมา
เพื่อน
เสียลิซ่าไปใครก็ได้มารับหน่อยฮะเบดาวิไซครับไปโรกินวิงครับบึ๊บบ้า
เพื่อนหาเพื่อน
combo ไปแล้วรอบนี้เล่นกับทีมของจริงครับแต่ว่านี่ครับปาดไปเรียบร้อยดาแน่พยายามจะดูหน้าร้านไปใส่แต่คัดถอยไปแล้วแล้วคอร์ดิโซบอกว่าเฮ้ยลงมาช่วยก่อนดีใจเย็นนี่ฮะครั้งที่สามลงมาแต่ว่าทีเบิร์สไปไม่ตายครับยังไงต่อพยายามจะตามไปหนึ่งจังหวะแล้วรอบนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นทางด้านลูซินที่เก็บเดอะคัลลิงไว้แล้วแต่ปทีสามก็
เอาทิ้งเพื่อนเฉย อ่า
triple kill ไม่เข้าฮะไม่อยากเข้าครับเพราะว่าตอนนี้ไปเจอในป่าเราแค่จำเข้ามาจังหวะนี้ครับมาลินครับโดน shutdown ไปหนึ่งคนเอาละฮะ
อ้าว ชัดดาว
แล้วเดี๋ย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 วไปเข้าไปเอามีแยกสองไฟเอาตรงนี้ก่อนกลางป่าชีวิตอยู่ข้างหน้าข้างหลังคามิวแตกไปแล้วแล้วนัวกันเหลือเกินครับที่หน้าต้องไหลออกมาแต่ข้างหน้าเตหน้ากับทีมเก่าตายไปอีกหนึ่งคนครับสองคนสามคนเป็น
ป้าพ่อมา
double kill แล้วอีกไหนเผาหัวไอที่ที่ตายไปฮอริเซลไหลเข้ามาหนึ่งครั้งแล้วเฮดแบทไลท์มาหนึ่งดีแทนที่ออนบอกเลยว่าซาโยนาระแน่นอนครับเป็ด kill ให้กับทางด้านของวีโก้และเป็น ace จีที่
ครับผมก็ถอยช้าเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เขาจะเล่นไหมไลเว่นมาครั้งที่สามบับตกอัพไปสองแล้วนี่ครับเข้าเบิร์ดเฮโมเพกพร้อมกับขายสะบัดกลางวงแล้วตายครับ
ดิเวนมา โอ้เพนต้า
ไปทั้งสามคนแล้ว triple kill quadra kill และ ถ้าไม่เห็นทิทาน่าในเด่นเมื่อกี้ผมบอกเขาแล้วนี่ครับเข้าไปโอ้โยกของเข้ามาสวนก็จริงแต่ว่าทิทาน่าระเบิดไปแล้วครับไลเวนเสียชีวิตไปครับแล้วยังไงต่อครับเข้าลึกเกินไปผมช็อตเข้ามาต้องแฟดดีทันทีครับมารินแต่ดีออนพยายามจะเล่นต่อแต่คอริโซจิตใจไม่ไหวติงนี่ฮะแฮโลผ่านมาเซลมายังจะเก็บอะไรใช้ได้แต่ตัวเองโดน
โอ้ เอา เอาสลักแม็ก เอา
hook shot แล้วก็ที่มีตั้มขังเอาไว้แล้วแลก kill กันไปกลายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับได้ไงต่อพยายามเล่นต่ออีกหนึ่งครั้งครับ hook shot ไหลออกมาพยายามจะเก็บมารินให้ได้แต่ว่าคอริโซตูระเบิดไปแล้วนี่ฮะเป็น double kill แล้วก็เป็น five man ace อีกหนึ่งครั้งนาทียี่สิบสองฮะสี่สิบต่อสิบห้า kill ครับ
ไม่เหลือซีซีไปขัดนะฮะ
แต่นี่ครับไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่า all in dive ครับ หนึ่ง วี สาม หนึ่ง วี สี่ teleport เติมมาแล้วยังไงต่อพยายามจะเล่นหนึ่งครั้งครับคาสเซนคงไม่ตายแต่คนซวยเป็นทางด้านของ วี เอ น่าที่เราเก็ตจำออกไปก่อนจะเสียชีวิตแล้วเรียบร้อยครับ
เอาตายทีละคน
พยายามจะยื้อไว้แต่ว่าเอาฮะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยังได้อีกเหรอ
แต่ผมว่าวลาดเนี่ยไม่มีใครเอาลงนะตอนเนี้ย
ใช่ครับเพราะว่าสามคนที่เหลือครับพร้อมกับกองกันดั้มที่ไหลเข้ามาสองทางขนาดนี้ฮะสามคนที่เหลือของเล่นไม่รู้จะกันยังไงครับพี่แปดโทรคนจังหวัดที่หนึ่งมีเฮเวอร์เทคเติมมาแล้ววาลาดิเมียร์มุดเทควินพูระเบิดท้ายสะบัดไปอีกหนึ่งครั้งคิววีครับพยายามจะยื้อ damage ตรงนี้ไว้สุดท้ายแล้วโดนระเบิดแต่ว่าสุดท้ายเป็นไอซ่าเก็บ kill ไปแต่มันจะปอกปอกครับไหลเข้าไปทีแล้วเก็บ
โอ
kill เป็น double kill ฮะ
้
วาร์ปทุกคนเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่าครับแล้ว
ตอนนี้เดินกันเข้ามาแล้ว
นี่ฮะเดดบูชมาตรงนี้ครับคอร์ติโซบอกว่า
ที่หมีเราโดนซ้อมไป
เก่าดักใช่ไหมครับนี่ฮะแต่ที่ทางทีมช็อตเข้ามาเด้งไปแล้ว
ยังไงแฟลชหนีฟลิก
มีกงจากเวก้ามาขังแล้วฟิกงัดมาคอร์ติโซบอกว่าตายก็ได้ครับเป็นไงต่อเฟิร์สบัตไปแล้วแต่สี่ห้าสี่ถึงสองเสียชีวิตแรกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งฮะคาสน่าจะเป็นหนึ่งคนหรือเปล่าที่เสียชีวิตแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะลุมเอาชาเปญป๊อกป๊อกมารินมาอยู่
โอ้สอง
position นี้ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าอุ้ยแล้วลงสวนกันไปสวยมากครับกลายเป็นซีดูชั่นทันทีพร้อมกับไดมาที่แตกไปอีกหนึ่งคนแฟดกันรัวๆไอซีซิกพยายามจะยิงอยู่แต่ว่าไม่ไหวฮะโดนทางด้านเซน่าเก็บไป
teleport
teleport ลงมาจากทางด้านของคาสยังไงต่อแล้วกลายเป็นจังหวะไฟที่นัวเหลือเกินแล้วมีเบสเซิร์ชมาขออีกหนึ่ง kill ฟลิปไปครับเรียบร้อยฮะแลก kill ไปสองต่อสามแต่ไฟยังไม่จบจะพยายามป๊อกๆเล่นต่อหนึ่งทีแล้วแลกไปอีกหนึ่งต่อหนึ่งฮะเอ้ายังไงฮะมา คงขังงัดมาแต่ข้ามโกงแล้วอือยังไงขออีกหนึ่งทีไปคลิกแต่บอลฟ้าผ่าปับเอาไปอีกหนึ่งต่อหนึ่งครับ
โอ้ย teleport
teleport อีกแล้วฮะมาเอ้า
ตีลิฟคัตเลอร์กันด้วยพร้อมกับตีคนแล้วช็อตนี้คัสเก็บคิวอีสไปก่อน
ลิฟ ลิฟลิฟ โอ้โดนสัน
กดเบเซอร์เข้าไปแล้วคอซิโซ่ตายลงไปเป็นแวมเพจของซี่แต่ว่ายาสุโอะมาซ้อนช็อตนี้ยังไงยังออตัวแท็กอยู่แล้วแต่กดฟิวในเพจมาเป็นออโต้ดาวลงไปของแซกแล้วไล่ต่อครับผม
โอ้เสียชีวิต ลิฟลิฟ แปะ โอคิว เอา
สุดท้ายครับ พีดีเพียนแดนเข้าไปซิวในเพจด้วยสองตัวรับได้สองตัวตรงนี้ทิมเข้าไปซิวในเพจหนึ่งทีคิวอีจะตายสุดท้ายผมตายลงไปแล้วออโต้แท็ก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้สวย คิวอิทคิวอิท เฮ้ย